ยืนดักรออยู่หน้าประตูเลยนะ มาเราจะมาเคลียร์เรื่องนี้กัน เจ้าหนู นี่นะนี่นะนี่นะ นี่โอ้โห ใส่เข้าไปมีอะไรยิงเข้าไป ข้าว นี่นะ <laughs> ลูกน้องอย่างเจ้าเอาชนะข้าไม่ได้หรอก Level up เปิดประตู <laughs> โอ้โหมาเป็นชุดเลยสะอาด สะอาดหมดจดหรือเปล่า เจ้าจืด ทั้งสองมาที่นี่ได้ยังไง ไม่รู้หรอว่าตอนนี้พวกเจ้าอยู่ที่ไหน ที่นี่ก็คือที่กบดานของราชาหนูสลัดยังไงล่ะเจ้าก้อนขน กฎของโจรสลัด ข้อที่สามสิบเอ็ดบอกว่าโจรสลัดจะไปที่ไหนก็ได้ตามที่ต้องการนั่นไม่ดีเลย เดี๋ยวนะใครกันที่เขียนกฎของโจรสลัด จะอะไรก็ช่างบอสจะต้องโกรธจัดแน่นอน หากพวกเจ้าจมเรือธงของเขา เรียบร้อยไปแล้ว เพื่อตัวของพวกเหมียวเองอย่าดื้อดึงให้มากกว่านี้เลย ไม่อย่างนั้น พวกเจ้าจะต้องเสียใจ จี๊ด <laughs> เหมียว ข้าเดาว่าราชาหนูโจรสลัดน่าจะอยู่ข้างในนี้ เจ้าแน่ใจแล้วใช่ไหมสหาย แน่ใจข้าพร้อม พร้อมมากอืม พร้อมกว่าตอนที่ไปสู้กับไอ้หมูนี่อีก <laughs> หมูแล้วก็ช่างเก่งเกิน แค่หนู ตัวใหญ่แค่นั้นเอง หึ เหมียวที่นี่ที่ไหนกัน เดี๋ยวนะนั่นคือราชาหนูสลัดนั่นเหรอ จี๊ด เหมียวอย่าง <coughs> เหมียวอย่าเข้ามาใกล้บอสนะ ไม่เป็นไรสวิกกี้ เราไม่ควรหยาบคายกับแขกของเราสิ แต่ว่าบอส รีบไปหาดาวเหนือมาให้ข้าได้ไหม ข้าจะจัดการสิ่งนี้เอง ครับบอส โอเค แต่อย่าคิดว่า <coughs> โอเคแต่อย่าคิดทำอะไรบอสเด็ดขาดเลยไม่อย่างนั้นแล้วก็เหมียวจะต้องเสียใจ อย่างนั้นเหรอ เจอกันอีกแล้วนะผู้ตามหา สำหรับสัตว์ตัวเล็กๆแล้วเจ้านี่ช่าง ทนทายากจริงๆ เหมียวไม่รู้หรือไงว่าแมวอ่ะมีเก้าชีวิตยังไงล่ะเหมียว <laughs> ช่างเรื่องนั้นข้ารู้ดีอยู่แล้ว แต่ไม่สำคัญหรอก อีกไม่นานขุมทรัพย์แห่งดาวเหนือจะกลายเป็นของข้า ข้าเข้าใกล้มากแล้ว หือ เจ้าทำไม่ได้หรอก ถ้าเจ้าไม่มีผู้ตามหาหรือรูนแห่งดาว หรือรูนแห่งดวงดาว <laughs> เหมียว เจ้าก็รู้เรื่องนี้ด้วยใช่ไหม ผู้ตามหาได้ซ่อนดาวเหนือเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครได้อำนาจของมันไป และมีเพียงผู้ตามหาหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะค้นพบดาวเหนืออีกครั้ง แต่มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ลองนึกภาพสิว่าข้า จะได้ประหลาดใจขนาดไหนตอนที่ผู้ตามหาคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ปรากฏตัวต่อหน้า ในรังหนูของข้า มาสิ ให้ข้าได้โชว์บางสิ่งให้เจ้าดู อะไรอ่ะตามไปเราเชื่อคนง่ายด้วย นี่คือลานกว้างใช่ไหมเนี่ย เจ้าคงกำลังสงสัย ว่าที่นี่คืออะไรกันแน่ ในช่วงสงครามมังกรเจ้ามังกรผู้ยิ่งใหญ่ได้จบชีวิตลงที่นี่ แต่วิญญาณของเจ้ามังกรนั้นทรงพลังเกินกว่าจะสลายไปง่ายๆแล้วจากนั้นดินแดนนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาแต่ไม่ใช่สถานที่สำหรับสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไร้ชีวิต มังกรตัวนี้ถูกเรียกว่าผู้เป็นอมตะ ลูกเรือของข้า ก็เหมือนตัวอื่นๆ คือถูกโจมตีด้วยโรคระบาดเช่นกัน จากนั้นเราก็มาที่เกาะแห่งนี้เพื่อตามหาวิธีรักษา แต่ที่นี่เรา พบแต่ความตาย ผู้เป็นอมตะได้มอบทางเลือกให้กับข้า ถ้าต้องการช่วยชีวิตลูกเรือของข้าจากโรคระบาด ข้า ต้องเอาพิษทั้งหมดที่ลูกเรือได้รับ ไว้กับตัวเอง อยู่กับความเจ็บปวดไร้จุดสิ้นสุดไปชั่วนิรันดร์ เป็นตัวเลือกที่ข้ายินดียอมรับไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตาม ดาวเหนือเป็นเพียงสิ่งเดียวที่สามารถช่วยกำจัดคำสาปออกไปจากกายข้าได้ นั่นคือเหตุผลที่ข้า ต้องได้มันมา น่าเสียดายนะเหมียวเพราะพวกข้าต้องการขุมทรัพย์แห่งดาวเหนือเช่นกัน ว้าว แน่นอนว่าเจ้าก็มีโชคอยู่บ้าง โชคดีของเจ้าก็คือ ผู้ตามหาสามารถทำหน้าที่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ เจ้ามา เริ่มก่อนเลยเหรอนี่แน่นี่แน่ใส่เข้าไป ปากเข้าไป ป้าป้าป้าไม่ไม่ลอยไม่ลอยเจ้า ใส่เข้าไป นี่แหละ หัวเราะอะไรหัวเราะอะไร โอ้เต็มมือแหม ช่างเป็น ราชาหนูสลัด ช่างอึดถึกทนดีแท้ นี่แหละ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  ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้ท่านคิดว่าท่านมีคนเดียวกันหรือ ตามไปตามไปตามไป โดดมาเป็นเซียวเลยนะ โอ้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 ปั๊บปั๊บ นี่แหละนี่แหละ หมวกสามเหลี่ยมของราชาหนูสลัด เสื้อโค้ทของราชาหนูสลัดโหให้อุปกรณ์สวมใส่มาครบเลยนะ กฎของโจรสลัดข้อที่สามโจรสลัดควรรู้ตัวว่าเมื่อไหร่ที่ตัวเองเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่เจ้าลืมกฎของโจรสลัดข้อสำคัญ ที่สุดไป ข้อที่ว่าโจรสลัดใช้ชีวิตตามกฎของตัวเองเท่านั้น และต่างจากเจ้า ข้าคือหนูสลัดตั้งหาก อะไรแล้วก็วาร์ปหายไป กระดูกมังกร กระดูกของเจ้ามังกร ไว้ใช้ทำอะไร พลังดึกดำบรรพ์หลับไหลอยู่ข้างใน สหายของข้าเราเพิ่งจะ จัดการราชาหนูสลัดไปเหรอ รู้ไหมว่านี่หมายความว่ายังไงเหมียว ราชาหนูสลัดคงต้องพักเลียแผลไปสักพักดังนั้น หมายความว่าจะมีโจรสลัดที่ออกตามหาขุมทรัพย์แห่งดาวเหนือน้อยลงไปอีกหนึ่งยังไงละเหมียว ฮ่าได้กล่อง อ๋อนี่มันตะขอของยมทูต แทน ตัดจบก่อน